สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่งานนำเสนอเรื่อง Factorial Experimental Design การออกแบบการทดลองแบบ Factorial ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไล่ตั้งแต่ความหมาย หลักการ ตัวอย่างการประยุกต์ จนถึงการวิเคราะห์ผลและข้อควรระวัง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจวิธีนี้อย่างลึก และสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงได้ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เห็นภาพรวมได้จากการนำไปประยุกต์ของสาขาเรานะคะ ก็คือการพัฒนาสูตร ปรับกระบวนการผลิต ออกแบบบรรจุภัณฑ์ การทดสอบความคงตัว หรือการทดสอบผู้บริโภคค่ะ ตัวอย่างนะคะ การพัฒนาสูตร ตัวอย่างปัจจัยคือ สัดส่วนส่วนผสม อุณหภูมิการหมักค่ะ ตัวแปรตอบสนองคือคุณภาพและรสชาติ ประโยชน์ก็คือหาสูตรที่เหมาะสมค่ะ
Factorial Design เป็นรูปแบบหนึ่งของการวางแผนการทดลอง ที่ใช้เพื่อศึกษาผลของหลายปัจจัย ต่อผลการตอบสนองในเวลาเดียวกัน โดยมีหลักการสำคัญคือ ทดสอบทุกระดับของแต่ละปัจจัยร่วมกัน เพื่อให้สามารถวิเคราะห์ได้ทั้งผลหลัก ซึ่งเป็นผลของแต่ละปัจจัยโดยตรง และผลร่วม ซึ่งเป็นผลที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของระหว่างสองปัจจัยหรือมากกว่า ต่อไปเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า Factorial Experimental Design คืออะไร เริ่มจากคำว่า Factor หรือว่าปัจจัยก่อนนะคะ ปัจจัยหมายถึงตัวแปรที่เราสามารถควบคุมได้ในการทดลอง เช่น อุณหภูมิ เวลา หรือความดัน เราจะเปลี่ยนค่าของมันเพื่อดูว่ามีผลต่อผลลัพธ์อย่างไร ต่อมาคือคำว่า level หรือระดับ หมายถึงค่าที่เราใช้ในการทดสอบของแต่ละปัจจัยค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราทดลองเรื่องอุณหภูมิ ก็จะมี สอง ระดับคือสูงแล้วก็ต่ำ หรือถ้าเป็นเวลาก็อาจจะเป็น สิบ นาที หรือว่า ยี่สิบ นาทีค่ะ ส่วน Factorial Design คือการทดลองที่เราจะรวมทุกความเป็นไปได้ของปัจจัยทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อดูผลจากทุกมุมมองค่ะ ตัวอย่างมี สอง ปัจจัย A แล้วก็ B แต่ละปัจจัยมีอยู่ สอง ระดับก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง และ บี หนึ่ง บี สอง ดังนั้นจะได้การทดลองทั้งหมด สอง ยกกำลังสอง หรือเท่ากับ สี่ การทดลอง เราจะทำการทดสอบทุกคู่ความเป็นไปได้ของปัจจัย เพื่อดูผลครบทุกมุมมองค่ะ Treatment Combination หรือว่าโครงสร้างการทดลอง คือชุดของการทดลองที่เกิดขึ้นจากการจับคู่ระดับของปัจจัยเข้าด้วยกัน เช่น สองกำลังสองดีไซน์ก็คือมี สอง ปัจจัย ปัจจัยละ สอง ระดับ หรือ สองกำลังสามดีไซน์ก็คือมี สาม ปัจจัย ปัจจัยละ สอง ระดับ จากตารางตัวอย่างเป็น Factorial สอง ยกกำลังสอง ดีไซน์ซึ่งมี สอง ปัจจัย ปัจจัยละ สอง ระดับ รวมเป็น สี่ การทดลองค่ะ Factorial Model มีทั้งหมด สาม ส่วน ส่วนแรกคือ Main Effect ผลของปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งต่อผลลัพธ์ โดยไม่คำนึงถึงอีกปัจจัยหนึ่ง ส่วนที่ สอง Interaction Effect ผลรวมของหลายปัจจัย ซึ่งไม่สามารถแยกออกจากกันได้ และ Block Effect ใช้เมื่อมีปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างจริงของการเกิด Main Effect Interaction Effect และ Block Effect กันค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราจะใช้ตัวอย่างจากการอบคุกกี้ ที่เราวัดผลเรื่องความกรอบเป็นตัวแปรตอบสนองค่ะ เมื่อเราทดลองพบว่าถ้าเพิ่มอุณหภูมิจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไปเป็น สองร้อย องศา คุกกี้จะกรอบขึ้น โดยไม่ขึ้นกับว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่ แสดงว่าอุณหภูมิหรือ Factor A มีผลโดยตรงต่อความกรอบ แบบนี้เราเรียกว่า Main Effect ของอุณหภูมิค่ะ ต่อมาคือ Interaction Effect หรือผลรวมกันของหลายปัจจัย สมมุติว่าเมื่อเราอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คุกกี้ที่ใส่น้ำตาล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะกรอบมาก แต่พออบที่ สองร้อย องศา คุกกี้ที่ใส่น้ำตาล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลับไหม้เร็ว นี่แสดงว่าผลของอุณหภูมิขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำตาล หรือพูดง่ายๆ คืออุณหภูมิและน้ำตาลมีผลร่วมกัน หรือมี Interaction Effect ค่ะ สุดท้ายคือ Block Effect ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การทดสอบชิมน้ำผลไม้ โดยมีผู้ชิมสองกลุ่มคือกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มผู้ใหญ่ เราไม่สามารถควบคุมความแตกต่างด้านรสนิยมระหว่างวัยได้ ดังนั้นเราจึงจัดให้เป็นบล็อก เพื่อแยกกลุ่มอายุออกจากกัน เพื่อให้ได้ผลที่ได้สะท้อนถึงรสชาติของสูตรน้ำผลไม้จริงๆ โดยไม่ถูกความแตกต่างเรื่องอายุรบกวนค่ะ ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบหลักของการวิเคราะห์ใน Factorial Design ค่ะ เราจะมาดูการสร้าง Factorial Design แบบ สอง ปัจจัยกันค่ะ แต่ละปัจจัยจะมี สอง ระดับก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง และ บี หนึ่ง บี สอง ดังนั้นก็จะมี สี่ การทดลอง เราจะมาดูตัวอย่างการสร้าง Factorial Design ที่มี สอง ปัจจัย โดยตัวอย่างนี้เราจะศึกษาผลของอุณหภูมิการอบ และปริมาณน้ำตาลที่มีผลต่อความกรอบของคุกกี้ค่ะ ในการสร้าง Factorial Design เรากำหนดให้มีปัจจัยทั้งหมด สอง ตัวคือ ปัจจัย A อุณหภูมิการอบมีระดับต่ำคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และระดับสูงคือ สองร้อย องศา ปัจจัย B ปริมาณน้ำตาล มีระดับต่ำคือ สิบเปอร์เซ็นต์และระดับสูงคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากนั้นเรานำปัจจัยทั้งสองมาผสมกันทุกแบบ ซึ่งจะได้การทดลองทั้งหมด สี่ การทดลอง โดยแต่การทดลองจะเป็น หนึ่ง combination หรือชุดการทดลองค่ะ ตารางด้านล่างนี้คือ รหัสการทดลอง แทนเป็นโค้ด และค่าจริงคือ uncode ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นเวลาทำการวิเคราะห์ค่ะ
การจัดรูปแบบ Factorial Design มี สอง ประเภท Factorial in ซี อาร์ ดี ที่ใช้การจัดแบบสุ่มสมบูรณ์ เหมาะเมื่อสภาพแวดล้อมในการทดลองค่อนข้างสม่ำเสมอ หน่วยทดลองแต่ละหน่วยถูกสุ่มอย่างอิสระให้แต่ละชุดการทดลอง Factorial in R C B D การทดลองแบบแฟกทอเรียลที่ใช้การจัดแบบบล็อกสุ่มสมบูรณ์ เหมาะเมื่อมีความแตกต่างบางอย่างในสภาพแวดล้อม เช่น ความชื้น แสง เวลา เครื่องมือ ใช้บล็อก เพื่อลดความแปรปรวนที่เกิดจากปัจจัยเหล่านั้น
นี่คือสมการของ Factorial Model สำหรับ in C R D ค่ะ ต่อมาคือแบบ อาร์ ซี บี ดี ในส่วนของ อาร์ ซี บี ดี จะเพิ่มส่วนที่เรียกว่า Block Effect เข้ามา สมการจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนี้เราจะมาดูวิธีการจัดรูปแบบการทดลองของ Factorial Design ซึ่งในตัวอย่างนี้เราจะมี สอง ปัจจัยค่ะ ปัจจัย A อุณหภูมิการอบ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และ สองร้อย องศา ปัจจัย B คือปริมาณน้ำตาล สิบเปอร์เซ็นต์และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราจะมีทั้งหมด สี่ การทดลองค่ะ เริ่มจาก Factorial in C R D ในแบบ C R D การทดลองจะเกิดขึ้นด้วยการสุ่มทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีการแบ่งกลุ่มหรือบล็อกใด ๆ แต่ละ Combination ของปัจจัย A และปัจจัย B จะถูกสุ่มกระจายไปในแต่ละหน่วยการทดลองอย่างอิสระ ซึ่งทั้ง สี่ ชุดนี้จะถูกสุ่มให้ไปอยู่ในแต่ละหน่วยการทดลองแบบไม่เรียงลำดับ และถือว่าทุกหน่วยการทดลองมีโอกาสเท่ากันค่ะ ต่อมาคือ Factorial in R C B D ส่วนแบบ อาร์ ซี บี ดี จะแตกต่างออกไปเล็กน้อยค่ะ คือเราจะจัดกลุ่มหรือบล็อกเพื่อควบคุมความแปรปรวนที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอก ในตารางด้านขวาเราจะเห็นได้ว่าการทำการทดลองครบทั้ง สี่ แบบเหมือนเดิม แต่จะทำซ้ำทั้งหมด สาม ครั้ง โดยแต่ละครั้งจะอยู่ในบล็อกที่แตกต่างกัน คือบล็อก หนึ่ง บล็อก สอง และบล็อก สาม แบบนี้จะช่วยให้เราสามารถแยกผลของเตาอบแต่ละเตาออกจากผลของปัจจัย A และ B ได้อย่างชัดเจนค่ะ
การวิเคราะห์ข้อมูล ANOVA นะคะ ตาราง ANOVA สำหรับ สอง ยกกำลังสองดีไซน์จะมี สาม แหล่งความแปรปรวนค่ะ โดย หนึ่ง Factor A สอง Factor B สาม Interaction ก็คือ A คูณ B ค่ะ จะใช้การวิเคราะห์ความแปรปรวน ANOVA นี้ เพื่อแยกว่า Main Effect ของแต่ละปัจจัยมีนัยสำคัญหรือไม่ Interaction Effect มีผลหรือไม่ค่ะ ตัวอย่างการประยุกต์นะคะ สถานการณ์นี้คือ การศึกษาผลของอุณหภูมิและเวลาอบต่อความกรอบของคุกกี้ค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อหาสภาวะการอบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับความกรอบของคุกกี้นี้ค่ะ ปัจจัยที่ศึกษา Factor Factor A ก็คืออุณหภูมิการอบนะคะ มี สอง ระดับ เอ หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เอ สอง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ Factor B เวลาอบมี สอง ระดับนะคะ บี หนึ่ง สิบ นาที บี สอง สิบห้า นาทีค่ะ ตัวแปรตอบสนองก็คือระดับความกรอบนั่นเองค่ะ ดังตารางการทดลองนี้นะคะ จะสามารถวิเคราะห์ผลได้ดังนี้ค่ะ Main Effect ของอุณหภูมิ ความกรอบเฉลี่ยที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสค่ะ สรุปได้ว่าอุณหภูมิมีผลต่อความกรอบอย่างมีนัยสำคัญค่ะ Main Effect ของเวลาอบนะคะ ความกรอบเพิ่มขึ้นเมื่อเวลานานขึ้นค่ะ สรุปได้ว่าเวลาของการอบมีผลต่อความกรอบค่ะ Interaction Effect นะคะ เมื่ออบที่อุณหภูมิสูงและเวลานานจะทำให้ค่าความกรอบเพิ่มมากกว่าผลรวมของปัจจัยอื่นนะคะ แสดงว่ามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิและเวลาอบค่ะ ในส่วนของข้อดีและข้อควรระวังของ Factorial Experimental Design นะคะ เริ่มจากข้อดีก่อนค่ะ หนึ่ง คือศึกษาหลายปัจจัยพร้อมกัน สอง ประหยัดเวลาและทรัพยากรกว่าการทดลองทีละปัจจัยค่ะ สาม ตรวจสอบปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยได้ สี่ ให้ข้อมูลเชิงลึกและเข้าใจระบบการทำงานมากขึ้นค่ะ และในส่วนของข้อควรระวังนะคะ หนึ่ง ถ้าปัจจัยเยอะเกินไปจำนวนการทดลองจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณค่ะ สอง ต้องวางแผนการสุ่มและการทำซ้ำให้ดีค่ะ สาม ใช้ Fractional Factorial Design เมื่อต้องลดจำนวนการทดลองค่ะ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะคะ เรามาสรุปภาพรวมของ Factorial Experimental Design กันค่ะ การออกแบบการทดลองแบบ Factorial เหมาะสำหรับกรณีที่ต้องศึกษาหลายปัจจัยในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะเมื่อสงสัยว่าปัจจัยเหล่านั้นมีผลร่วมต่อกัน เช่นในงานวิจัยด้านกระบวนการผลิต การพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือสภาวะการทำงานให้เหมาะสมที่สุด และการออกแบบการทดลองนี้ไม่ควรใช้เมื่อหากมีจำนวนปัจจัยหรือระดับปัจจัยมากเกินไป จนทำให้จำนวนการทดลองเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือหากทรัพยากร เวลา และงบประมาณจำกัดมาก การออกแบบแบบ Factorial อาจจะไม่เหมาะควรเลือกใช้แบบแผนย่อย เช่น Fractional Factorial Design แทนค่ะ การออกแบบการทดลองแบบ Factorial เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมาก เพราะช่วยให้เราศึกษาผลของหลายปัจจัยพร้อมๆกันได้ ไม่ต้องทดลองทีละอย่างให้เสียเวลา ซึ่งรูปแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นทั้งผลหลักของแต่ละปัจจัย หรือเรียกว่า Main Effect และผลรวมของปัจจัยที่อาจส่งผลต่อกัน หรือเรียกว่า Interaction Effect ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับการออกแบบการทดลองแบบ Factorial ซึ่งเป็นแนวคิดที่ช่วยให้เราศึกษาผลการทดลองแบบหลายปัจจัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ หวังว่าการนำเสนอของเราในครั้งนี้ จะทำให้ทุกคนเข้าใจหลักการ และเห็นความสัมพันธ์ของการออกแบบการทดลองแบบนี้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ